อันนี้เป็นกุฏิพระนะครับ อยู่บนยอดเขาเลยนะครับ อืม อยู่บนยอดเขาองค์พระใหญ่เลย บรรยากาศดีมาก มีน้ำมีอะไรนะครับ มีน้ำประปา มีไฟฟ้า มาถึงนะครับ แต่ไม่มีพระมาจำพรรษาอยู่ด้านบนนะครับ ด้านในก็จะมีอาสนะ มีสำหรับที่พระนอนนะครับ มีเสื่อ แบบจำพรรษาอยู่ได้เลยอ่ะ
มานี่
บรรยากาศอยู่บนยอดเขาเลย แต่พระนะครับ ไอ้วัด วัดอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้าน อยู่ในป่าข้างนอกนู่นนะครับ อยู่ไกลมาก อยู่ไกลจาก ตัวองค์พระใหญ่ที่อยู่บนยอดเขานี่ประมาณกิโลกว่าๆครับ วัดใหญ่มาก นี่ครับบรรยากาศ